Press play, fast forward. Press play, fast forward.
สวัสดีทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเรามาดู Back test ในส่วนของโครงสร้างราคา EURUSD นะครับควบคู่ไปกับ template ของเรานะครับ ก็คือ Currency Factor นะครับ โดยจะเทรดไปตามเงื่อนไขของโครงสร้างราคานะครับ เดี๋ยวคุยกันเรื่องของเงื่อนไขในการเข้าเทรดก่อนนะครับ เงื่อนไขในการเข้าเทรดนะครับ ก็จะเป็น checklist ในการใช้เครื่องมือนะครับ โดยใช้ Momentum Major นะครับ แล้วก็ Momentum Minor ใน Time Frame เอช วัน และ เอ็ม สามสิบ นะถ้าเป็น Momentum Down Trend นะครับผมเราจะมองหา Supply Zone เป็นหลักนะครับ ในส่วนของตัว template เราจะรอ Resistance Line นะครับ แล้วก็ Signal ฝั่ง sell เท่านั้น Momentum ต้องเกิด Red Dot นะครับผมเหนือเส้นศูนย์อ่าอันนี้คือเงื่อนไขของฝั่ง sell นะครับ เดิมที่นะครับใน Time Frame Higher Time Frame นะครับ Momentum ของราคาเนี่ยเป็น Down Trend นะตาม template เลยนะครับ ก็ตีเป็นกรอบของ Channel Trend Line ลงมาให้ดูนะครับ จากนั้นนะครับเราไปหาในส่วนของ Supply Zone นะครับ Supply Zone เราก็จะเห็นอยู่ประมาณ สาม โซนนะครับ มีโซนที่หนึ่งนะครับ โซนที่ สอง ตรงนี้นะครับ แล้วก็โซนที่ สาม โซนนี้นะฮะสิ่งที่เรารอต่อไปคือนะครับ ราคาขึ้น test ในส่วนของ resistance trend line นะฮะ ราคาต้องจ่อโซน supply แล้วต้องเกิดสัญญาณ sell เท่านั้นนะครับเดี๋ยวเริ่ม run กันเลย สัญญาณ buy ไม่เล่นนะครับ เกิดสัญญาณ sell ในโซนของ supply zone นะครับ ราคาเบรกขึ้นมา วิ่งเข้าหาโซน supply ตรงนี้อ่าตรงนี้นะครับ supply zone เราจะทำการเปิดออเดอร์ฝั่ง sell นะครับผม ไปเช็คในส่วนของโมเมนตัมนะครับผมเครื่องมือ Momentum Factor เป็นตัวกรองสัญญาณให้เรานะครับในการเข้าออเดอร์ที่คมมากขึ้นนะครับ ใน เอ็ม สามสิบ นะครับเกิด Red Dot แล้วนะครับชัดเจนตรง Supply Zone นะครับแต่ เอช วัน นะฮะยังไม่มีสัญญาณนะครับอ่าสัญญาณของ เอช วัน มาแล้วนะครับเกิดสัญญาณ sell ตรงนี้ด้วยนะครับเงื่อนไข checklist ของเรานะครับในการเข้าออเดอร์ตรงนี้ครบถ้วนนะครับเมื่อครบถ้วนเสร็จปุ๊บก็ถือรอตามโครงสร้างราคานะครับ ที พี ที่ low เดิมนะครับแต่ตาม template เราสามารถ ที พี ตามอ่ะกรณีอย่างนี้ราคามีการ break support line นะครับของ time frame เอช วัน เราจะเปิด time frame ที่สูงขึ้นนะครับ พอเปิด time frame ที่สูงขึ้นเราจะเห็นกรอบในการที่จะ ที พี ที่กว้างขึ้นนะครับ ก็ยืดระยะหรือทำการ trailing stop ลงมาได้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นแนวรับของ เอช โฟร์ นะ แล้วก็สามารถจะถึงจะสามารถทะลุ ลงไปทำ lower low ต่อได้นะครับ ตรงนี้ราคากดตัวลงมานะฮะ วิ่งลงมาในส่วนของ support trend line support trend line ของกรอบ channel ด้านล่างนี้นะครับผม เมื่อราคาเกิด blue dot นะครับ ใน time frame เอช โฟร์ เราเตรียมเพ่นได้เลยนะฮะ take profit ทำการ take profit ออกก็ได้นะครับ หรือจะถือ run trend ต่อก็ได้นะฮะ ทีนี้ในส่วนของ supply zone นะครับ ก็จะใช้โซนนี้เป็นโซนถัดไปนะครับผม ย้อนลงไปดูใน time frame เอ็ม สามสิบ นะฮะ ราคาวิ่งเข้าหา supply zone นะครับ เกิดสัญญาณ sell วิ่งเข้าหา supply แล้วเกิดสัญญาณ sell รอ template ตัด red dot นะครับ เกิด red dot แล้วเกิดสัญญาณ sell อยู่ในโซนของแนวต้านพอดีนะครับ เกิด sell กด sell นะฮะ ราคาย่อลงมาในโซนของ demand ราคากดตัวลงนะครับ ต้องมา test demand นะฮะ sideway sideway เริ่มมีโมเมนตัมของ Divergence นะครับ ราคาเริ่มกดตัวไม่ลงนะฮะ อ่า มีการสะบัดเล็กน้อย เกิดสัญญาณ buy มีการ Divergence นะครับ เราทำการ take profit ออกนะฮะ โอเค ราคาไม่ทำ low นะครับ demand อยู่นี่ รอเบรกโครงสร้าง high ตรงนี้ที่ชัดเจนก่อนนะครับ break trend line นะฮะ โอเค มีการเบรกขึ้นไปแล้วนะครับ break supply ตรงนี้นะครับ ขากลับจะกลายเป็นแนวรับนะฮะ มีการเบรกเงื่อนไขของโครงสร้าง downtrend ชัดเจนนะครับ อ่ะเกิดสัญญาณ buy นะ เกิดสัญญาณ buy ใน เอช วัน นะครับ ทีนี้ ในส่วนของ checklist เนี่ย เงื่อนไขเราจะเปลี่ยนไปนะครับ พอราคามีเริ่มมีการเบรกโครงสร้าง มีการสร้าง high นะครับ Momentum Major นะครับ เป็น downtrend นะครับ Minor เนี่ย Time Frame หลักเริ่มมีการเปลี่ยน นะครับ การเปลี่ยน character ของเขานะครับ ทีนี้เราจะรอก็คือรอ demand zone นะรอ demand zone signal ก็คือรอ support trend line นะครับ แล้วก็เกิด signal สัญญาณ buy momentum เกิด blue dot เท่านั้นนะครับ เปลี่ยนแล้วนะเงื่อนไข อ่าตรงนี้เกิด blue dot นะครับ dot สลับแดงนะฮะทำการ P หรือการ test ฝั่ง buy ได้นะฮะราคาอยู่ในโซน demand ที่มีการเบรกกลับขึ้นมานะครับ เปิดออเดอร์เข้าซื้อตรงนี้นะครับผม throwback นั่นเองนะฮะเป็นจุด throwback ของราคา ราคาเริ่มเกิด blue dot นะครับอ่า buy เปิด buy ในโซน demand นะครับผม ที พี ที่ high เดิมนะฮะราคาย่อ demand เด้งไปต่อนะครับ break supply ไปเรียบร้อยอ่าตรงนี้ ราคาเริ่มมีการเบรกนะครับ เราย่อเข้าตาม demand นะฮะทีนี้จะเราก็ไล่ demand ตามเลย ไล่ demand ตามไปเลยนะฮะรอเกิด blue dot อย่างเดียวนะครับเปิดมาดูใน lower time frame นะครับเกิดสัญญาณ buy นะครับ ตรงที่ demand นะ เปิดเข้าซื้อ อึ้ง demand ย่อ demand ยัง sideway อยู่นะครับ ย่อ demand เปิดเลยตรงนี้นะครับ เกิด blue dot ด้วยนะครับ เกิดสัญญาณ buy แล้วใน lower time frame นะครับ ราคาดันตัวขึ้นมาผ่าน demand ไหมผ่าน demand ที พี ที่ high เดิมนะครับอันนี้ก็ run trend ได้นะราคาย่อ demand นะครับ sideway sideway อยู่อ่า break high เรียบร้อยนะย่อ demand เปิดอีกนะครับบางคนก็อาจจะเก็บไปแล้วแหละนะครับ เกิด demand เกิด blue dot buy ที พี ที่ high เดิมนะครับ ราคายังคง sideway นะครับผม อยู่ในกรอบของ demand zone เกิดสัญญาณ buy support resistance demand เปิด buy ราคาดันขึ้นต่อนะครับ ทีนี้เราก็จะเห็นว่า demand เพิ่มมานะครับตรงนี้ high time frame นะครับ ราคาย่อลง demand เปิด demand เปิด buy นะครับ นะฮะ โอเค เรียบร้อยขึ้นมา high เดิมนะฮะ ไปแล้วนะครับ วิ่งขึ้นไปแล้วเรียบร้อยนะฮะ ก็จบการ back test นะครับ ตามหลักของโครงสร้างราคา ทั้งโมเมนตัมที่เป็น downtrend นะครับ แล้วก็เปลี่ยนโครงสร้างมาเป็น uptrend ย่อ buy ตามสัญญาณ buy นะครับ มี checklist ให้ดูชัดเจนนะฮะ บริหารความเสี่ยงให้ดีก็สามารถทำกำไรได้ นะครับผม โอเคฮะ ก็ขอจบการ back test ไว้ เท่านี้นะครับผม ขอบคุณครับ